หาพนักงานที่เป็น star ของเราให้เขาไปตั้งหัวแถวใหม่เป็น co-founder ของบริษัทใหม่หรือของแบรนด์ใหม่ของเรา ต้องเป็นคนที่แบบโอเค พอทำอันนี้ไม่ work ปุ๊บอุ๊ยเปลี่ยน direction โอเคค่ะ ลุยต่อเลย แบบนี้คือคนที่เหมาะเป็น co-founder
ที่พี่บอกว่าพอเราเริ่มทำธุรกิจเนี่ยสาม step อันแรกก็คือคิดสินค้ามาให้ดี แล้วก็ทำให้มีคนมาทำงานให้ได้ แล้วก็วางระบบให้มันเป็นมาตรฐาน เสร็จแล้วไปตั้งใหม่ก็ ซึ่งการไปตั้งใหม่ของพี่เนี่ย พี่เฟรมบอกว่าไม่ได้ไปตั้งเอง แต่หาหัวแถวไปตั้งถูกไหมอันนี้คือพี่เฟรมมองยังไงครับ
หาพนักงานที่เป็น star ของเรา แล้วก็สุดท้ายให้เขาไปตั้งหัวแถวใหม่ หรือเป็นเหมือนเป็นเป็น co-founder ของบริษัทใหม่หรือของแบรนด์ใหม่ของเรา คือเขาก็จะมีสิทธิ์ตัดสินใจเกือบทุกอย่างในนั้นหมดเลยนะครับ ซึ่งทุกคนที่เราให้เป็นหัวแถวนั้นเนี้ยมีสอง quality ที่เด่นที่สุด คือข้อ หนึ่ง เขาจะเป็นคน high standard มาก ใส่ใจทุก detail เขาจะมีความเป็น perfectionist ข้อที่ สอง ก็คือไม่ยอมแพ้ง่ายๆ หรือภาษาอังกฤษคือ perseverance คือการเป็น founder มันไม่ไม่เหมาะกับกับทุกคนพูดงี้แล้วกัน ถ้าทำแล้วมันยังไม่มีลูกค้าชอบยังทำแล้วมันมันไม่ดีไม่ปัง ก็ไม่เป็นไรทำต่อ ก็ทำจนกว่ามันจะปัง คือมัน mindset ต้องเป็นแค่นี้เลย พอทำอันนี้ไม่ work ปุ๊บอุ๊ยเปลี่ยน direction งั้นเปลี่ยน direction ปุ๊บโอเคค่ะ ลุยต่อเลย แบบนี้คือคนที่จะเป็นหัวแถวได้ จะมาเหมาะเป็น co-founder คนที่เราให้มาเป็นหัวแถวทุกคนเลย เป็นคนที่เรา train ขึ้นมาเอง ข้อดีคือเขาได้ ดี เอ็น เอ ของออร่าไป